สวัสดีค่ะวันนี้ช่องข่าวสดใหม่ทันใจได้มาอัปเดตข่าวใหม่ให้ท่านผู้ชมอีกแล้วนะคะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดข่าวใหม่ๆทางทีมงานของเราจะอัปเดตให้ทุกวันนะคะณเดชน์ออกงานแทนญาญ่าเพราะติดโควิดรอบ 2หอยอดคำหวานคิดถึงตลอดเป็นได้ทุกอย่างรวมทั้งออกงานแทนพระเอกฮอตณเดชน์คูกิมิยะมาร่วมงานฉลองครบรอบ 75 ปีห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัล 75 Anniversary Grand Opening Mega Party ณ ลานสแควร์บีศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ณเดชน์มาแทนนางเอกสาวญาญ่าอุรัสยาสเปอร์บันหวานใจแบบด่วนๆเพราะญาญ่าเป็นโควิด-19 รอบ 2 ณเดชน์เลยได้อัปเดตอาการเริ่มจากวันนี้มาออกงานคนเดียว น้องไม่สบายครับก็เลยรับหน้าที่มาแทนกับพี่มิวนิษฐาแบบทันควันมากเลยผู้จัดการบอกเดี๋ยวต้องไปงานด่วนหน่อยนะก็เลยมาแทนน้องสายตรงมาหาเลยไหม ไม่ขนาดนั้นครับคิวได้พอดีใช่ครับจริงๆว่างรับงานแทนน้องงานนี้งานเดียวครับน้องป่วยดูแลให้กำลังใจยังไงบ้างก็ดูแลครับมีเวลาว่างก็เข้าไปดูไปส่งข้าวส่งน้ำอาการเป็นยังไงบ้าง ดีขึ้นเยอะครับตอนที่ทราบคืออยู่ด้วยกันไหมหรือแยกกันทำงาน จริงๆช่วงนั้นก็อยู่ด้วยกันด้วยเพราะทำงานด้วยกันแต่ว่าตัวผมเองก็ปลอดภัยไม่มีอะไรครับถือว่าน้องเป็นรอบสอง ใช่ครับรอบสองน้องก็ไม่รู้ว่าติดจากไหน ใช่ครับตอนนี้ใครเป็นก็ได้หมดเรากลัวโควิดไหม ผมก็กลัวอยู่เพราะว่าคุณพ่อก็ติดเตียงเราก็ระมัดระวังแต่ว่าทำงานเกือบทุกวันเราต้องเช็คที่หน้ากองทุกวันอยู่แล้วก็ไม่ต้องเสียค่า ATK บ่อยเท่าไหร่โชคดีของผมไปตอนนี้เราต้องแยกตัวออกจากบ้านไหม ใช่ครับจริงๆโชคดีบ้านผมมีสองหลังถ้าเป็นก็คือแยกอีกหลังได้เลย ราก็ยังไม่เคยติดโควิดจริงๆติดไปแล้วแต่ว่าเงียบๆไปไม่ทำให้ใครเดือดร้อนงานของน้องที่ต้องเลื่อนไปก่อนวางแผนไว้ยังไงบ้าง จริงๆเร็วๆนี้น้องก็กลับมาทำงานแล้วนะครับมีแคนซิลอไป 2-3 งานแต่ว่าหลังจากนี้กลับมาก็คงต้องเหนื่อยหน่อยเป็นกำลังใจให้กันไปญาญ่ามีอาการอะไรบ้าง ตอนนี้คงน่าจะไปไหนมาไหนไม่ได้ต้องกักตัวในบริเวณเขาก็คงเบื่อผมก็คอยให้กำลังใจดูแลครับ กำลังใจเป็นยังไงบ้างจริงๆก็คุยกันตลอดอยู่แล้วมีบ้างบางวันที่เข้าไปดูเขา คิดถึงไหมโควิดเข้ามาขั้นกลางระหว่างเราไม่เป็นก็คิดถึงครับจริงๆละครลายกินรีเป็นยังไงบ้างจริงๆก็เป็นเรื่องที่ตั้งใจมากทีมงานและนักแสดงทุกคนก็เต็มที่กับเรื่องนี้มากเพราะเราใช้เวลาค่อนข้างนานในการถ่ายทำผมก็รอดู2วันแรกก็ถือว่ามีคนชอบเยอะชื่นชมเยอะเพราะตัวเรื่องเป็นสืบสวนสอบสวนและเรื่องราวก็ดำเนินไปค่อนข้างที่จะคาดเดาไม่ได้ใครอ่านนิยายมาก็คาดเดาไม่ได้พี่ออฟพงษ์พัฒน์ตั้งใจทำงานนี้มากๆผมเชื่อว่าตอน 3-4 ต้องมันแน่ๆหลายคนก็ติดเพราะเนื้อเรื่องชวนดูต่อ ก็ดีใจครับจริงๆละครแนวนี้น้อยมากๆเท่าที่คุยไว้ตอนแรกผมยังคิดอยู่เลยว่าจะตัดต่อออกมายังไงออกมาเป็นแนวไหนตอนนี้ก็ไม่ต้องพูดเลยทีมงานสุดยอดมากๆหายเหนื่อยไหม หายเหนื่อยครับบางทีผมรำคาญตัวเองด้วยซ้ำทำไมหงุดหงิดง่ายขนาดนี้เรื่องนี้โวยวายแต่จริงๆมันมีปมครับไม่ค่อยเห็นเราเกรี้ยวกราดขนาดนี้ ใช่ครับเรื่องนี้ค่อนข้างทำการบ้านเยอะต้องการที่จะเปลี่ยนอะไรที่ซ้ำๆเดิมๆในการแสดงของตัวเองด้วยก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีครับเรื่องนี้ถือว่าปลดล็อกการแสดงของเราไปอีกขั้น ใช่ครับผมว่าอาจจะโตขึ้นด้วยแหละมีบทหลากหลายให้เราเล่นมีโอกาสเห็นลู่ทางขององค์การแสดงในหลายๆรูปแบบมากขึ้นเราก็พร้อมที่จะรับและเรียนรู้มันเป็นผลที่ดีกับเราด้วย แฟนๆก็รอติดตามเราทั้งคู่เรื่องนี้ใช่ครับคือเรื่องนี้ถ้าถามมาหาความจิ้นไม่ต้องคิดเลยบางคนอาจจะมองว่าณเดชน์ญาญ่าเล่นด้วยกันอีกแล้วผมว่าเรื่องนี้มันแตกต่างเลยฉีกความเป็นณเดชน์และญาญ่าไปได้ค่อนข้างเยอะมากๆดีใจครับเป็นเคมีแบบใหม่ที่แฟนๆจะได้เห็นกัน ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมข่าวสดใหม่ทันใจของพวกเราอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ